อันเนี้ยที่หลวงตาพูดมะเร็งเบาหวานเนี่ยหนูยังพอจะรู้จักอะค่ะแต่โรคที่เกิดที่มาจากอารมณ์เนี่ย มันเป็นยังไงคะคือเป็นโรคใจป่วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
โรคมาจากความเคยชิน โรคใจนั่นเองมาจากความเคยชิน เหมือนกับคนขี้หงุดหงิด ขี้อิจฉา ขี้น้อยใจ ขี้โกรธอะไรพวกนี้ โรคพวกนี้ไม่ใช่เกิด วันสองวันแล้วมันจะชินนะ บางคน โดนมาเป็น โหตลอดชีวิตก็มี จากสิ่งแวดล้อมตัวเองอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมหนีออกมา หลวงตาเคยเจอคนหลายคน จากที่ทำงานจาก ถนนหนทางจากแถวแถวบ้านจากสิ่งแวดล้อมเนี่ย คนทุกคนนะ ฆ่าตัวเองโดยตรงนะ ใหม่ๆก็หงุดหงิด ไม่ยอมออกมา พอนานๆเข้า มันชินนะ ความเคยชิน ก็เลยเป็นโรค ก็เลยอายุสั้น ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้น เรามาทำความเคยชินกับกรรมฐาน หลวงพ่อท่านบอกว่า ก่อนเองจะนอนนะ เองนั่งคุกเข่า มองภาพ ท่านให้เอาภาพท่านนะ ไปไว้ที่ห้องนอนนะ ท่านว่า นั่งคุกเข่า ถวายชีวิตแล้วก็กราบมองภาพท่านทุกวัน นอนก็สวดมนต์ให้หลับตื่นนอนก็ลุกขึ้นมา นั่งคุกเข่าถวายชีวิตแล้วก็กราบ มองภาพท่านทุกวัน ท่านบอกภาพของท่านนะ จะเป็นภาพหรือจะเป็นเหรียญหรือจะเป็นรูปลักษณ์หรือจะเป็นอะไรก็ตาม มันเป็นสื่อของบารมีท่าน ซึ่งอยู่ในโลกเนี่ย เวลาเรามองภาพท่านนะ เรามีปัญหาเรื่องโลก เราก็จะเข้าใจในการแก้ปัญหา เรามีปัญหาเรื่องธรรมะ แนวทางปฏิบัติธรรมหรือการสร้างบารมี เราจะเข้าใจว่าจะทำอะไร เพราะท่านมีพร้อมอยู่แล้ว ท่านบอกข้ามีพร้อมอยู่แล้ว แต่ให้เองนึกถึงข้าบ่อยๆแค่นั้นเองนะบอก เพราะนั้นหลวงตาก็เลยนึกถึงท่านมาตั้งแต่ รู้สึกตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าประมาณนี้นะ จนถึงทุกวันนี้ เวลามีปัญหาอะไร ก็เอาภาพท่านมามอง แล้วก็สวดมนต์ แล้วก็พิจารณาในปัญหาชีวิต มันจะมีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงกับชีวิต
เท่ากับว่าภาพหลวงปู่เป็นยารักษาโรคทางใจของหลวงตาเหรอคะ
ถูกต้องเลยฮะ ถูกต้องเลยฮะ เร็วที่สุดเลยท่านบอก พอภาพข้ามีทุกอย่าง เวลาเองมองเนี่ย เองมีทุกข์ เองก็จะค่อยๆหายทุกข์ ถ้าเองมีสุขเนี่ย มันจะเพลิดเพลิน ในรูปลักษณ์ของข้ามากนะฮะ จะเข้าใจไปเรื่อยๆนั่นนะ เพราะฉะนั้น ให้ห่าง ห่างจาก อารมณ์ที่บันทึก ความเคยชินที่ไม่ดีที่บันทึกไว้นะ การห่างก็คือการมองภาพ คือการสวดมนต์ คือการมองภาพหลวงพ่อ ก็คือการพิจารณา
หลวงตาคะ แสดงว่าหลวงตามองว่าน้อยใจโกรธเครียดแค้นอิจฉาริษยาเนี่ยเป็นโรค
ใช่
หลวงตาก็เลยห่าง แต่ที่หนูยังเป็นอยู่
ใช่
หนูไม่รู้ตัวว่ามันคือโรค
ใช่
หนูควรเชื่อหลวงตาเหรอคะ
ฆ่าตัวตายโดยตรงเลย ตัวอย่างก็มีอยู่แล้วนะ ในอดีต ตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ เราดูสิ่งแวดล้อมก็พอจะรู้แล้วฮะ
ก็ใครๆเขาก็เป็นกัน แต่ว่าเมื่อก่อนไม่เคยคิดว่ามันเป็นโรค หลวงตาถึงให้ความสำคัญกับการรักษาอารมณ์เพื่อรักษาโรคใจตรงนี้ไหมคะ
ใช่ ท่านให้ฝึก ไว้ ท่านให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดโดยตรง ท่านให้ความสำคัญ มากกว่าทรัพย์อีก
ตอนนั้นที่หลวงตาเริ่มรู้สึกว่า เออ เราเริ่มมีโรคทางใจแล้ว หลวงตาเริ่มขั้นที่หนึ่งคือมองภาพหลวงปู่
ใช่
ขั้นที่สองทำอะไรอีกคะเพื่อรักษา
พิจารณา ในสิ่งที่เราติด มันเป็นเพราะเหตุใด
พิจารณายังไงอะคะ
พิจารณาว่าทำไมตัวเราเนี่ย ต้องทำอันตรายกับตัวเรา
อ๋อ ทำไมเราถึงโกรธ
ใช่
ทำไมเราต้องเกลียด
ทำไมมันเพราะเหตุใด ซึ่งบางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเนี่ย
หลวงตามองเห็นความเคลื่อนไหวของความรู้สึกตัวเองเลยเหรอคะ
ให้ท่านให้พิจารณาทุกวัน ก่อนจะนอน ท่านพิจารณาวันนี้ ความรู้สึกมันไปทางไหนเองบันทึกอะไรบ้าง ทั้งความสุขความทุกข์ความเพลิดเพลินใจดีใจเสียใจในโลกเนี่ย หรือ บันทึก บทสวด บันทึกจักรพรรดิบันทึกพรหมวิหาร ให้พิจารณาทุกวัน แล้วก็จะเข้าใจ มันพิจารณาทุกวันก่อนจะนอนหรือตื่นนอน
คือพิจารณาทิศทางความรู้สึกในวันนี้
ใช่
ว่ามันใสๆหรือมันขุ่นๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
แล้วหลวงตาเริ่มแก้ไขยังไงคะ
มัน ก็พิจารณาทุกวัน เปลี่ยนแปลงทุกวัน ถ้ามันยังมีอยู่ก็พิจารณาว่ามันเพราะเหตุไร ท่านบอกไอ้เราที่เราบันทึกไว้เนี่ย เราเองถ้าไม่รู้เนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกท่านบอก สิ่งที่เราบันทึกไว้ในอดีตเนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเองทำกรรมไว้ที่ไหนมันก็อยู่ที่นั่นนะแต่จิตเองบันทึกไว้ เอาแค่ชาตินี้ตั้งแต่เด็กจำความได้ ถ้าจิตเองเบาๆสบายเองสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยเองพอจะรู้เองทำอะไร บางเรื่องลืมไปแล้วเนี่ยมันก็ยังจำได้ ชาตินี้ ก็จำได้ชาติที่แล้วจำไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเองเป็นคนทำมา เองไม่ต้องมาถามข้าหรอกว่าเองชาติก่อนเองเกิดเป็นอะไร ไม่ต้องไปถาม ถามตัวเองนะเพราะเองบันทึกมันไว้เองไม่รู้เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านถึงให้ฝึกให้รู้ มันจะได้ ไม่ต้องสงสัย ในการเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องสงสัยเรื่องของกรรม ไม่ต้องสงสัยเรื่องนรกสวรรค์